เอาแล้วผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นั่นเองนะผมซึ่งเครื่องนี้นะครับก็ได้ลองใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะผมนะผมบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ชอบในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีแบบบางเรื่องนิดๆหน่อยๆนะผมนะที่แบบว่าผมอาจจะแบบว่าขัดใจนิดนึงนะผมนะสำหรับตัวรุ่นนี้นั่นเองนะผม โอเคอ่ะเรามาดูกันก่อนแล้วผมคือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับอาจจะดูแค่คร่าวๆเนาะแต่เป็นเน้นหนักในทางกล้องซูมนั่นเองนะผมนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมใช้เครื่องนี้นะผมได้ไปคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับก็ได้ไปหลายที่พอสมควรเลยนะผมซึ่งคอนเสิร์ตที่ผมไปนั่นก็คือ <laughs> Pixie นั่นแหละนะผมนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตามผมหรือว่าดูผมมาสักพักหนึ่งเนี่ยหรือว่าไปดูคลิปเก่าๆนะผมนะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะผมท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วแหละนะผมนะโอเคอ่ะเรามาเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะคร่าวๆนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อ่ะ Facebook นะผม Facebook เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหมันขึ้นด้วยความที่มันเป็น120 เฮิร์ตซ์อ่ะเนาะคือมันลื่นมากๆเลยนะครับลื่นจริง เห็นนะ smooth จริงครับ IG เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับในรุ่นนี้นะ คือผมว่านะ Facebook โซเชียลต่างๆเนี่ยสบายสบายเลยนะผมมาดูกล้อง IG Story นะครับ IG Story เนี่ย N Ultra Wide ใช้ได้แล้วนะผมนะ ถือ พามาดูกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองฟิลเตอร์สักอันหนึ่ง มันมีอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะนี่ ฟิลเตอร์นะครับก็เท่าที่ลองเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะผม <laughs> โอ้ลำบากเนาะแต่ มันก็ไม่ได้แบบคืออย่างว่าเนาะคือ iPhone อ่ะเขาทำมาเสถียรแล้วนะครับส่วน Android เนี่ยถ้าเป็น S22 นะครับก็ feel ก็ประมาณนี้แหละนะผมเห็นปะ คือมันก็ใช้ได้นะตามสไตล์เรือธงนั่นเองนะผมก็ดีแหละนะผมนะ TikTok ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ โอเคอยู่เนาะ กดหัวใจอะไรอย่างงี้ก็ถือว่ายังลื่นอยู่นะครับเห็นปะอ่ะแบตเตอรี่นะผมก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ คือเครื่องนี้เอาจริงผมก็ไม่ได้ใช้แบบเอามาตัดต่อเลยหนักขนาดนั้นนะผมนะคือเน้นใช้กล้องนั่นเองนะครับคือเครื่องนี้ซื้อมาเน้นกล้องเลยนะผมกล้องเลนส์ซูมนั่นเองนะครับแล้วก็ อะไรวะแล้วก็เรื่องเกมนะครับอันนี้พูดนิดนึงนะคือ PUBG เนี่ยมันปรับได้ถึง120 frame rate เลยนะครับซึ่งลองเล่นแล้วก็ค่อนข้างจะลื่นเลยครับแต่ว่าความร้อนก็มาเร็วมากๆเลยเช่นเดียวกันนะผม ROV เนี่ยมันได้แค่60 frame rate เท่านั้นนะผมก็ น่าเสียดายนะครับแต่ ROV ถ้าเล่น60 เฟรมตามที่มันให้มามันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะอ่ะกล้องคร่าวๆนะฮะอันนี้งานวิดีโอเนาะงานวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นในตรงนี้ครับมันจะได้ 8K นะครับ24 frame rate นั่นเองเนาะแล้วก็ 4K 60 Full HD 60 frame rate นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็น่าจะรู้กันดีนะครับถ้าโหมด Pro Video เนี่ยรุ่นนี้นะครับสามารถถ่าย Full HD แบบ120 frame rate ได้นั่นเองนะผม อันนี้เป็นอะไรที่ เจ๋งมากๆครับแต่ต้อง Pro Video เท่านั้นนะเรามาดูภาพจากเครื่องนี้คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะผมนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาเริ่มกับงานแรกดีกว่านะครับงานคอนที่งานแรกที่ผมไปนั่นก็คืองานที่ King Power นะผมนะรางน้ำอันนี้คือผมโชคดีหน่อยนะคือได้อยู่หน้าๆเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้อยู่หน้าสุดนะครับอันนี้ผมใช้เลนส์ 10x เนาะใช่ไหมเลนส์ 10x นะครับ คือมันไม่เหมือน iPhone นะ iPhone มันจะบอกพวกแบบว่าระยะเลนส์อะไรอย่างงี้นะครับ Samsung ไม่มีนะมันมีแต่แบบว่า resolution frame rate แล้วก็นาทีจำนวนกิกนะครับผมแล้วก็ตัวว่าตัวถ่ายนะผมนะว่าใช้เป็น Pro Video หรือว่าวิดีโอธรรมดานะครับถ้า Pro Video เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะว่า Pro Video นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ไฟล์เป็น H264 นะอันนี้ผมถ่ายแค่ HD 60 frame rate คือบอกเลยว่าภาพโคตรสวยนะครับ นี่ระยะ 10x นะแต่ก็อย่างว่าเนาะเลนส์ 10x ของเขาอ่ะมันเป็นแบบoptical แล้วแหละนะครับแต่ว่า f-stop เนี่ยมันยังไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับทำให้เวลาถ่ายเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามืดหน่อยนะครับถ้ามันอยู่ที่แสงน้อยนะครับแต่ว่างานแรกที่ผมไปเนี่ยโชคดีหน่อยนะครับแสงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผม <laughs> คือเยอะจริงนะครับมันก็เลยแบบว่าภาพออกมาดูดีเลยนะครับ โอเคเลยระดับนึงแหละนะผม S22 ก็ยังโอเคนะครับถ้าไปดูรีวิวหลายๆรีวิวเนี่ย S23 ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าเทียบจาก S22 นะแต่พอเป็น S24 Ultra เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามัน drop ลงเพราะว่าจากเลนส์ระยะ 10x กลายเป็น 5x นะผม แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาใช่ป่ะ S24 ดีกว่านะครับเรื่องของอย่างแรกเลยก็คือแสงนั่นเองนะครับแสงเนี่ยตัว S24 Ultra เนี่ยมันจะได้รูรับแสงที่กว้างกว่านั่นเองนะครับทำให้ถ่ายออกมาแล้วมันสวยเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็งานที่2นะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเนาะรู้สึกมันเยอะมากแล้วก็งานที่2นะครับอันนี้ผมไปงานที่สยามมิวสิกเฟสนั่นเองนะปี 2024 นะ ประมาณนี้นะผมอันนี้ผมลองถ่ายแนวนอนนะแล้วใช้ระยะ 10x นะผมก็ถือว่าโอเคนะแต่นี่ผมอยู่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะมันก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็โอเคนะอันนี้ผมลองถ่ายแนวนอนดูแต่เห็นได้ว่าเห็นปะคือด้วยผมเองอ่ะผมเป็นคนตัวเล็กด้วยแหละทำให้แบบแขนก็เล็กด้วยนะเวลายื่นไปอ่ะเมื่อยมาก คือเมื่อยจริงนะครับบอกเลย ภาพมันก็เลยสั่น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 นะพอจับจังหวะได้เห็นปะสั่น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  ไม่ไหวอะ คือปวดแขนจริงนะครับแต่อันนี้ผมใช้โปรแกรม Open Camera นะครับไอโปรแกรมตัวเนี้ยนี่ตัวนี้ ที่ผมใช้ตัวเนี้ยเพราะว่าอย่างแรกเลยแสงมันไม่วืดวาดนะผมมันใช้ได้แล้วก็สามารถใช้ระยะตั้งแต่ Ultra Wide เนี่ยจนถึงระยะ 10x ได้เลยนะครับ คือถ้าเป็นตัว Pro Video เนี่ยเราไม่สามารถสวิตช์เลนส์ได้นะครับนี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับ Samsung รุ่นนี้เลยนะสำหรับตัว Pro Video นั่นเองนะผมคือ Pro Video เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถล็อกค่าแสงอะไรได้นะครับเนี่ยเห็นปะสามารถล็อกค่านู้นค่านี้ค่านั้นได้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นั่นเองนะบางทีผมอยากเปลี่ยนเลนส์ไง <laughs> ทรงๆนั้นแหละนะผมโอเคนี่ลอง iPhone เลยนะครับ iPhone <laughs> ได้แค่ 6x เท่านั้นเองนะผมนี่เห็นปะ คือมันก็นั่นแหละครับตามระยะเลนส์นะเราไปกันเร็วๆเลยนะผมนะว่ามันจะมีงานอะไรอีกบ้างเนี่ยผมก็ลืมแล้วไปหลายงานจัดนะผมนะคือเดือนธันวาเนี่ยมีงานเยอะมากนะผม ให้ดูอันนี้อันสุดท้ายละกันนะผมนะคือจริงๆผมก็มีถ่ายอีกแบบ 2-3 งานเลยนะผมนะแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ให้ดูตอนนี้นะผมนะเพราะว่าผมก็เหนื่อยแล้วแหละนะผมนะวันนี้ก็ให้ดูเท่านี้แล้วกันเนาะอันนี้คือไอคอนสยามนะงานตอนปลายปี 2024 เลยนะผม อันนี้ผมถ่ายอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายหรอก อันนั้นมือลั่นไปกดโดน 4K 60 frame rate <laughs> คือจริงๆอ่ะผมจะถ่ายแค่ตัว Full HD 60 frame rate ก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันกินแมมเยอะมากครับ เห็นไหมอันนี้นะครับ เห็นปะถ่ายแค่ 10 นาทีเนี่ย กินไป 5.5 กิกแล้วนะครับผม ก็คือแบบ เหนาะๆอ่ะ <laughs> กินเยอะมากครับแมมเนี่ย ถ้าเราถ่าย Full HD เนี่ย โอ้โห ก็ลดไปเยอะนะผมนะ อันนี้คือภาพจาก S22 Ultra นะผมนะ ระยะ 10x นั่นเองนะผม อันนี้ ซูมคูณเป็น 20 นะผม ถ้า 10x เนี่ยเป็นตะกี้นะครับ อันนี้ 20 20x จริงๆ อันนี้งานอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรนะผม แต่ว่าด้วยความที่ผมถ่ายมาเป็น 4K 60 frame rate นะ พอผมกลับมาดูเนี่ย มันก็รู้สึกชัดดีนะครับ โอเค ชัดมากๆ เนี่ย ก็โอเคนะ detail รายละเอียด มันคือถามว่ามันเบลอไหมมันก็เบลอแหละ มันไม่ใช่กล้องตัวละแสนเนาะ <laughs> อันนี้แค่ตัวละ 16,000 เองนะครับ มือสองเนี่ย 16,000 มันก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับ แต่ผมก็อยากลองนะตัว vivo X 200 Pro หรือว่า Oppo Find X8 Pro หรือว่าไอตัวที่อีกรุ่นหนึ่งอะอะไรอะ S24 Ultra นั่นแหละ <laughs> S24 Ultra นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมให้ดูเลยก็ได้ <laughs> อันนี้คืองานที่ไปซีคอนนะผมนะซีคอนนี่ส่งท้ายปีเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็อยู่ค่อนข้างไกลเลยนะ เห็นนะระยะก็โอเค ถ้าซูมไปก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเจ แล้วก็งานสุดท้ายนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะผมเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยโอ้โห อันนี้ค่อนข้างที่จะอลังการเลยนะครับโอเคครับตะกี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ memory เต็มเครื่องที่ผมถ่ายนั่นแหละ <laughs> โอเคเรามาดูกันต่อนะผมนะ อันนี้คือที่งานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะผมนะ งานปลายปีนะผม นี่อลังการเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมอยู่ไกลมากๆเลยนะ เห็นปะตัวเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อันนี้ซูมสุดละ 20 เท่าประมาณนี้ เห็นปะ คืออลังการมาก แล้วจอก็เยอะด้วยนะ จริงๆอ่ะอันนี้ผมถ่ายของจริงเลยนะ มันจะมีจอที่เขาฉายทอดสดอีกทีหนึ่งนะผม แล้วก็ลงแอปแดงด้วยนะครับวัด YouTube นั่นแหละ อันนี้ก็คลิปก็ลง YouTube นี่หว่า <laughs> พูดเลยนะผม นี่เห็นไหมมันจะมีจอตรงนี้นะครับ แล้วจะมีอีกหลายๆจอเลยนะผม เยอะมากนะครับ แล้วรู้สึกว่าจอก็ real time เลยนะ แต่ถ้า delay มันก็อาจจะไม่แปลกหรอก แต่ว่าค่อนข้างที่จะ real time เลยนะ โอเค ประมาณนั้นแหละ แต่งานนี้บอกเลยว่าอยู่ไกลจริงนะครับ เพราะว่าตอนไปเนี่ยผมไปช้าด้วยแหละนะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอไปถึงแล้วเนี่ย <laughs> คนมันเยอะมากอะมันเยอะจนแบบ ไม่อยากเข้าอะเอาจริง แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วอะจะพลาดได้ไงนะครับ ก็ลองเข้าสักหน่อยก็เนี่ยสภาพก็จะประมาณเนี้ยนะครับ โคตรไกล ไกลสุดๆ <laughs> ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ อ่ะ ไม่น่ามีแล้วแหละนะผม จริงๆเนี่ยแค่ปลายปีอ่ะ คือเครื่องเนี้ยซื้อตอนเดือน 11 ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตอนเดือนธันวาเนี่ยผมไปงานคอนแบบ คือถ้าว่างก็ไปเลยนะครับ จะได้ลอง test กล้องไปในตัวด้วยนะครับผม <laughs> คือบอกแล้วว่าก็คุ้มนะในราคานี้นะผม ในกล้องซูมตั้ง 10x อ่ะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ตั้ง 8K แต่ 8K เนี่ยอย่าไปหวังเลยนะสำหรับ S22 Ultra เนี่ย ผมว่า 8K เนี่ยถ้าจะหวังผลได้เนี่ย S23 Ultra ขึ้นไปครับ หวังผลได้ <laughs> S22 มันอาจจะแบบมันถ่ายได้นะ มันถ่ายได้อ่านให้ดู นี่ 8K 24 frame per second ดูสภาพ <laughs> คือมันถ่ายได้นะ มันถ่ายได้ แต่ frame rate เห็นไหม ประมาณนั้นแหละ โอเค S22 Ultra อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนมนะสำหรับตัว Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นั่นเองนะผมบอกเลยว่าถ้าเครื่องนี้นะครับ ใครที่มีงบเนี่ย เอาจริงก็กระโดดไป S23 ก็ดีนะครับผม <laughs> เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีหลาย ๆ เรื่องอะอย่างข้อเสียอะเดี๋ยวผมพูดข้อเสียแบบคร่าวๆเนาะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยความร้อนนะครับ เครื่องนี้ความร้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็2เนี่ยระบบสั่นนะครับ มันไม่ค่อยจะสั่นแรงเหมือนกับ iPhone นะครับ คือใครใช้ iPhone เนี่ยบอกเลยว่า อาจจะไม่ชินนะผม แล้วก็เรื่องที่3เนี่ย อันนี้สำหรับผมอะผมซีเรียสอาจจะคนเดียวก็ได้นะ เพราะว่าเรื่องงานวิดีโอนะครับ ตัว S22 Ultra เนี่ยผมรู้สึกว่างานวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับตัว S23 Ultra พอเป็น S23 Ultra นะงานวิดีโอมันจะดีกว่านิดนึงนะครับทำให้เวลาเราถ่ายมันจะโอเคกว่านี้นะครับ อันนี้งานวิดีโอที่ผมว่านะมันคือระยะ 1x นะครับกับระยะประมาณ 0.6 นะครับผม คือสองระยะเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะพวก S23 Ultra S24 Ultra ภาพมันจะคมชัดกว่า หรือแม้กระทั่ง iPhone เนี่ยผมรู้สึกว่า iPhone ชัดกว่านะครับถ้าเป็นระยะ 2 ระยะนี้นะ แต่พอเป็น 3 หรือ 10x เนี่ยอันนี้ดีครับ <laughs> เครื่องนี้ดี คือ feel แบบ iPhone เนี่ยเน้น ultra wide เน้นเลนส์หลัก ส่วน Samsung เนี่ยเน้นเลนส์ซูมนะครับ ซูม 3x ซูม 10x นะครับ คุ้มเลย <laughs> โอเคอ่ะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม